Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นี้ครับ เรากลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ไปกับ JR Tsuyama Line ครับ นั่งจาก Okayama ไป Tsuyama ไปทำอะไรหรอ แค่ชมวิวแค่นั้น ไม่ใช่พี่หมีแน่ๆครับ ไปครับ ตามไปดูกัน ก่อนจะเข้าไปชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มต้นกันที่นี่เลยครับ Okayama Station นะครับ แพลตฟอร์ม เก้า นะครับ Tsuyama Line นะครับ เราจะเดินทางด้วย KiHa สี่สิบเจ็ด ไป นี่เลยครับ รถออกแล้วนะฮะ Okayama นี่ศูนย์รวมรถเก่าเลยนะครับ นะฮะ มีรถเก่าหลายๆขบวนที่เราได้เห็นกันที่นี่นะครับ เส้นทางสาย Tsuyama Line นะครับ เป็นเส้นทางสายรองของรถไฟบริษัท JR West นะครับ เดินทางด้วยรถเร็วเนี่ยตลอดเส้นทางก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ถ้าเป็นรถธรรมดานะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ จาก Okayama นะครับ ทุกขบวนจะไปสุดสายที่ Tsuyama นะครับ เพราะนั้นไปได้เลยไม่ต้องกลัวหลงนะ ว่าแล้วเราก็มาชมวิวสวยๆนะครับ จากหน้าต่างของ KiHa สี่สิบเจ็ด ด้วยกันครับ ชมวิวด้านนอกกันมาแล้วนะครับไหนมาชมด้านในรถของ KiHa สี่สิบเจ็ด กันบ้างนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ ที่ถ่ายให้ดูอ่ะแอบเห็นหน้าเห็นตากันนิดนึง ใน Tsuyama Line นะครับสถานีส่วนใหญ่จะไม่มีนายสถานีประจำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับรถนะฮะก็จะเป็นทั้งนายสถานีคอยเก็บเงินเก็บค่าโดยสาร แล้วก็คอยเก็บตั๋วเองด้วยนะครับ แต่ละสถานีเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะประตูหน้าเท่านั้นเองนะครับ นี่มี KiHa สี่สิบเจ็ด อีกขบวนหนึ่งจากซึยามะนะครับ สวนมาพอดีอ่ะเก็บภาพถ่ายให้ชมกันสักนิดหนึ่งนะครับ รถธรรมดา KiHa สี่เจ็ด มีห้องน้ำด้วยนะครับ แต่เป็นห้องน้ำแบบรุ่นเก่านะครับ นั่งยองแบบญี่ปุ่น แต่ขอบอกว่าสะอาดมาก ใกล้ถึงซึยามะแล้วนะครับ ก่อนเข้าสถานีซึยามะเราก็จะเห็นตัวพิพิธภัณฑ์แล้วจ้า นี่เลยจ้า เป็น roundhouse ของพิพิธภัณฑ์นั่นเอง เมื่อก่อนก็เป็นโรงรถจักรซึยามะนะครับ ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวแล้ว ถึงแล้วจ้าซึยามะเราลงรถกันที่นี่ครับ แล้วก็หาทางไปที่พิพิธภัณฑ์กันเลย ง่ายสุดนะครับ คือเดินไปจริงๆแล้วรถเมล์มีนะครับ แต่วิ่งเป็นเวลาแล้วรถเมล์มันห่างมากเลยนะครับ ตอนพี่หมีมาถึงในรถเมล์ออกไปแล้วนะครับ
ลงรถที่ซึยามะแล้วนะครับแล้วก็
ก็เลยต้องเดินแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่นี่ครับ Tsuyama Railroad Education Museum ไป เดินตามป้ายมาเลยจ้า หาไม่ยากนะครับ จริงก็เดินมานิดเดียวเอง ประมาณสักหกเจ็ดร้อยเมตรจริงมันอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีเลย แต่ว่ามันข้ามมาไม่ได้ ติดรถไฟไม่เหมือนรถไฟไทยแล้ววิ่งข้ามรางมาแล้ว ถึง ลานจอดได้ถึงสี่โมง เปิดถึงสี่โมงเย็น ครบสี่สิบปีเหรอ วันที่ยี่สิบสามเดือนสี่เข้ามาแล้วครับ เราก็มาซื้อบัตรตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็สามร้อยสิบเยนเอง เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับ ใช้โอน Alipay ก็ได้ รูดการ์ดก็ได้ แล้วก็ใช้ ไอ ซี การ์ดแปะก็ยังได้นะครับไปส่วนในนู้นเราเข้าไปดูไม่ได้นะครับ มันเป็นเขตห่วงห้ามของ เจ อาร์ เขา ก็คือรถที่ยังวิ่งอยู่อะครับ ก็อยู่ข้างใน เราก็มาดูปุ๊บ อ่า มาครับที่นี่รถดีเซลเยอะนะครับ รถไอน้ำมีคันเดียว อยู่ตรงนู้น ดีเซลยาคุโมะ เอ่อ คีฮะ หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ ก็ ใช้กลับรถจักรไอน้ำตั้งแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้กลับรถจักรดีเซล บางคันอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับที่นี่รถจักร ดีเซลจะเยอะกว่านะโรงรถจักรที่นี่ รถเจียราง แล้วก็ตามมาด้วย เจ้านี่เลย คีห้าสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะ บางคันก็ยังวิ่งอยู่นะ คันนี้ก็ วิ่งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วได้หนึ่งเก้าแปดแปด นะฮะ ปลดระวางเมื่อปี สองพันสิบ นี่เอง เพิ่งปลดเอง อันนี้ก็คือคีฮะแปดหนึ่งนะครับ เป็น Limited Express นะครับ เมื่อก่อนก็ทำ Limited Express ยาคุโมะนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งยาคุโมะแต่ว่าไม่ใช่เป็นแปดหนึ่งละ เป็นแปดหนึ่งเบอร์สิบสองนะครับ ปีหนึ่งเก้าหกเก้าปลดระวางเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็นี่คือคีห้าห้าแปด ที่ เคยไปบ้านเรา เราก็ไม่ได้เอามาวิ่ง นะครับ ก็ เข้าพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะฮะ รถสร้างแต่ปีหนึ่งเก้าหกสี่คันแรก คันนี้ปลดระวางปีสองพันสิบนะฮะ หนึ่งเก้าเอ่อคีห้าห้าแปดเบอร์ห้าหกสามสังเกตว่าข้างล่างอ่ะมีครีบกวาดหิมะด้วยนะ ไปถึงบ้านเราถอดทิ้งหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้ไปกวาดอะไรนะฮะ กวาดใบไม้ แล้วก็ตามมาด้วยคีห้าสองแปดนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันกับห้าแปด หน้าตาจะคล้ายๆกัน ถอยมาให้ดู ก็สร้างหนึ่งเก้าหกสี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปลดระวางไปเมื่อ ปีสองพันสิบเช่นกันนะครับ มาพิพิธภัณฑ์นี้เขามีเป็นภาษาอังกฤษ English ให้ด้วย คแลม เราไปดูกันต่อนะครับ หน้าเหมือนดีเซลรางที่ตาชิบ้านเราเลย คีห้าห้าสอง ใช่ไหมใช่ สร้างปีหนึ่งเก้าหกห้านะครับ ปลดระวางไปเมื่อปีสองพันสิบนั่นเอง แล้วก็รถจักรไอน้ำคันเดียวของที่นี่ครับ ดี ห้าหนึ่งสองสอง ดี ห้าหนึ่งเบอร์สอง เมื่อก่อนก็จะลาก Limited Express นะครับ ก็จะมีป้ายให้ถ่ายรูป แล้วก็มีจารึกถึง ดี ห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้า คันนี้ปลดระวางเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็สองพันสิบห้าเดือนสามก็ เอาเข้ามาไว้ที่โรงรถจักรตรงนี้ เมื่อก่อนลากรถด่วนพิเศษนะจ๊ะ ดี ห้าหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นรางซ่อมบำรุงนะครับ เป็นสำหรับซ่อมช่วงล่าง จริงๆมันซ่อมไม่ทุกอันนะครับ แล้วก็เป็น วงเวียนกลับรถจักรนะครับ เป็นหัวรถจักรดีเซลนะครับ ดี เอฟ ห้าสิบ เบอร์สิบแปด ปลดระวางเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาที่นี่เมื่อ ปี สองพันสิบห้า ดี ดี หนึ่งสาม โอ หกสามแปด นะครับ อันนี้เป็นรถกวาดหิมะ ก็เขาจะใช้พวกเนี้ยฮะ พวก ดี ดี หนึ่งสาม ดี ดี ห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่ไปทำขบวนก็ลากข้างหลังเลยว่าเจ้าตัวนี้ ดี ดี หนึ่งห้า ก็จะมีเครื่องยนต์เป็นของตัวเองนะฮะ วิ่งได้เองเลย แล้วก็ลากทำขบวนได้เอง ตอนหิมะเยอะๆก็กวาดหิมะได้ ปลดระวางเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นี่เองนะครับ อันนี้ แล้วก็มา ดี ดี ห้าหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ไปลากรถ อะไรอะ รถทำทางบ้านเราที่เมืองไทยอยู่นะครับ ดี ดี ห้าหนึ่ง เบอร์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ของเราเบอร์อะไรจำไม่ได้ละ ของเรารู้สึกไปจากรถทวันและเอ็กเพรสอะ อันนี้ก็เหลืออยู่คันหนึ่ง คันนี้ปลดระวางเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ สร้างขึ้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เด็กกว่าผมปีเดียวเอง อันนี้รถสับเปลี่ยน ชันติ้ง จริงๆก็คือชันติ้งเข้าโรงรถจักรเนี่ยครับ ลากรถเข้าโรงรถจักรดันคอยดันไปดันมา รถจักร ดี อี ห้าศูนย์ นะฮะ จริงๆอยากให้บ้านเราเก็บแบบนี้นะ ก็คือเก็บแบบไว้อย่างละคันก็ยังดีอะ อย่างเงี้ย แล้วก็เอามาเก็บไว้นะครับ เนี่ยปลดระวางปี หนึ่งเก้าแปดหก สองพันเจ็ด เดือนสี่ เอาเข้ามาไว้ที่นี่นะครับ ดี หกหนึ่ง ดี หนึ่งหกไม่หกหนึ่งโทษที ไหนไปดูซิข้างหลังเขามีอะไรอีก ลงว่าจาก เอ่อ พิพิธภัณฑ์ที่เล็กๆครับ มีแค่นี้เอง สามร้อยสิบ เยนก็คุ้มอยู่อะ เข้ามาดูได้ มีไดอะแกรมให้ดูข้างในเป็นไดอะแกรมเรื่องที่เที่ยวเนาะ พวกนี้ยังใช้การอยู่นะครับ เมื่อกี้เราก็นั่งคันนู้นมา นั่นเลยคันนั้นเลยแหละ ที่จอดอยู่นะ ติดเครื่องอยู่ด้วย ทีห้าสี่เจ็ด เบอร์หกเก้า ที่นั่งมาเมื่อสักครู่ อันนี้ คีฮะหนึ่งสองศูนย์ น่ารักดีนะคันนี้เหมือนรถเมล์เลย หน้าตาเหมือนรถเมล์รถเมล์ คันนี้เป็นรถกวาดหิมะนะฮะแต่คือคือ ด้านท้ายของ ดี ดี หนึ่งหกสามศูนย์สี่อ่ะ เขาฝั่งหนึ่งเป็นหัวรถจักรอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เอ่อรถเกรดหิมะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เข้าไปดูข้างในนะครับมีอะไรให้ดูอีกเขียนว่าห้องประวัติศาสตร์ห้อง history อ๋อก็จะเป็นวิวัฒนาการของ รถไฟสายแถวๆเนี้ย ของ เจ อาร์ West นะฮะ ของโรงรถจักร ตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยรถไฟญี่ปุ่นอ่านออกไหมผมอ่านไม่ออกนะ นี่น่าจะที่นี่ ที่วงเวียนกับรถจักรควันขโมงเลย คันพวกนี้ก็เข้าพิพิธภัณฑ์หมดแล้วนะครับ เนี่ยหนึ่งเก้าหกหนึ่ง หน้าตาเหมือนหมูเนี่ย มาถึงชินคันเซ็น แล้วก็มี เอส แอล ที่ยังวิ่งอยู่พรุ่งอีกสองวันเราจะไปนั่ง เอส แอล เหมือนกันนะฮะ <coughs> ชินคันเซ็นศูนย์ซีรีส์ ร้อยซีรีส์ อันนี้คือของสมุดคู่มือรถไฟนะ สามร้อยซีรีส์ห้าร้อยซีรีส์ แล้วก็เจ็ดร้อย เอ็น เจ็ดร้อยนะครับ นี่อยู่ข้างบน ดี ห้าหนึ่ง คันนี้ รถจาก ดี ดี ห้าหนึ่ง จิ้มอ่ะเขาจะจิ้มแล้วก็รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหน คีห้าห้าสอง สองแปดแล้วก็ห้าแปด อันนี้เป็นคีฮะหนึ่งแปดหนึ่ง ทำขบวนด่วนพิเศษนะมีไฟส่องอยู่ข้างล่าง คีฮะสามแปดหนึ่งถ้า จำไม่ผิดนะในรูทในวันในทริปนี้เราจะพาไปนั่งคีฮะสามแปดหนึ่งด้วย ไม่ใช่คีฮะดิเป็นรถไฟฟ้าสามแปดหนึ่ง แล้วก็ชินคันเซ็นโอซีรีส์ ไปดูต่อครับ เครื่องแบบพนักงานรุ่นเก่า อาคารสถานีนะครับเมื่อก่อนขายตั๋วแบบนี้ เนี่ยขายแบบนี้เลย ของญี่ปุ่นแล้วก็มาเป็น พนักงานเป็นเครื่องพนักงานก็จิ้มอีกเครื่องนู้นนะฮะ อันนี้คือเครื่องที่เราจิ้มซึ่งผมยังไม่ได้หัดจิ้มเลย เราต้องไปลองเองแล้วก็นี่อันนี้คือ ที่ตัดตั๋ว อันนี้รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่ารุ่นเก่าคือแงบๆ เหมือนบ้านเราอ่ะยังใช้อยู่ อันนี้คือรุ่นใหม่ละ จะปั๊มสแตมป์ จึกๆเอา มีหมึกในตัว ขึ้นมาก็สแตมป์ตึ้งวันที่ อันนี้เป็นตั๋วรถไฟนะครับ รุ่นต่างๆ ตั้งแต่รุ่นโบราณถึงกระทั่งถึง ไอ ซี card อะ ตารางรถไฟ อันนี้น่าจะสนุกนะ ที่ใครที่ชอบเล่น Dispenser นะครับ อย่างที่บอกครับพิพิธภัณฑ์ที่นี่เล็กๆนะครับ ก็ มีให้ดูประมาณนี้ อ่า แล้วก็อันนี้คือป้ายข้างรถไฟ ไม่แน่ใจว่าถอดจากคันไหนมานะครับ นะฮะ ก็เนี่ย อันนี้คือป้ายเนี่ย ป้ายข้างบนเห็นปะ ที่หมุนๆอยู่ ซึ่งเรานั่งก็ยังหมุนอยู่เลย ยังเป็นรุ่นหมุน คันที่เรานั่งมา แล้วก็ตอนนี้บางคันก็จะเป็นดิจิตอลแล้ว แอล อี ดี แล้ว เมื่อก่อนก็ แปะไว้เฉยๆ for Tokyo เป็นป้ายเสียบข้างรถเนี่ย ป้ายเสียบข้างรถ Tsuyama Okayama อะไรเงี้ย ทอทโทริ Okayama จริงๆถ้าเลยไปนี้ก็ไปทอทโทริได้นะ อันนี้เป็นชื่อรถไฟนะ มีซาซ่า มามะสุกะอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้คาบตัดขวางครับ ของรถจักรดีเซลทำเป็น ไดอะแกรมให้เด็กดูอ่ะ อ๋อ นี่กดปุ๊บก็จะมีวิธีการทำงานเป็นไฟวิ่งให้ดู ว่าปั่น ใช้ปั่นไฟนะ แล้วก็ เอ่อ ไปโยกลูกสูบอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปขับเคลื่อนล้อข้างล่าง ตัวโบราณ อันนี้สอนวิธีการดู รุ่นรถเนี่ย รถจักรไอน้ำ ดีรุ่นห้าหนึ่งเบอร์สองอะไรเงี้ย คีฮะ สองแปด อันนี้เบอร์รถ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของชินคันเซ็นนะเจ็ดร้อยซีรีส์ อะไรอย่างเงี้ย ใครอ่านออกไปให้ด้วยนะ ป้ายเก่า อันนี้ก็คือ nameplate รถครับ รถน่าจะตัดบัญชีไปหมดละ แล้วก็ nameplate รถจักรไอน้ำที่แปะหน้ารถ อันนี้ก็คือป้าย กระทะที่แปะหน้ารถอ่ะ ผมเรียกกระทะ อ่านว่าสัญญาณนะครับ ความหนาของราง เนี่ยครับ อันนี้ก็คือขนาดรางกว้างนะครับที่ญี่ปุ่นใช้ นะฮะหนึ่งเอ่อเจ็ดร้อยหกสิบสองมิลลิเมตรนะรถทางแคบ เอ่อแล้วก็หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด นะพันหกสิบเจ็ดมิลลิเมตรแล้วก็ชินคันเซ็นนะฮะพันสี่ร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร อันนี้คือขนาดเกจของราง อันนี้ก็จะมาให้ดูว่าแต่รถแต่ละประเภทอะ ถ้าลงลงมาความเอียงจะเป็นยังไง นะฮะ อันนี้ล้อแบบที่หนึ่ง ล้อแบบที่สองไหนลองดูดิ ไม่รอดนะฮะตกราง แล้วก็ล้อแบบที่สาม รอดไหมดูก่อน ไม่รอดนะครับ พยายามเล่นอยู่ มันเลี้ยวไม่ได้นะฮะ มีล้อแบบแรกครับเนี่ยอันนี้คือล้อที่รถไฟทำไมต้องใช้ล้อแบบนี้ ซูมเข้าไปทำไมต้องใช้ล้อแบบนี้เพราะมันเป็นแบบเดียวที่วิ่งแล้วมันโค้งตามรางได้เห็นไหม อ่า เนี่ยเขาจะบอกว่ายังไง ทำไมล้อรถไฟต้องเป็นแบบนี้ รถไฟเข้าหลีก ห่วงทางสะดวกบนระบบโบราณเหมือนบ้านเราเลยอะรุ่นเก่ารุ่นบ้านเราเลย สัญญาณหางปลา ไฟสี อ่าเข้าประแจ มาไม่ได้นะครับตกนะฮะ ผมต้องเริ่มจากฝั่งนี้ นะเข้าประแจไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็คือสับประแจปุ๊บ อ่าวิธีการสับรางเอาให้เด็กดูอ่ะ เราก็เล่นสนุกสนุกเราไปนะฮะ จริงๆจากสถานีก็ทำทางเดินตรงมาเลยได้ก็ ใกล้นิดเดียวเองก็สถานีตรงนู้นที่เราจอดรถเมื่อกี้รถไฟไปลง แต่เราต้องเดินอ้อมเห็นโรงแรมอัลฟาวันนะก็เดินอ้อมไปเนี่ยอ้อมอัลฟาวันอ้อมตึกเทาๆนี่ไปอ้อมถนนใหญ่ไป นะฮะอยู่ที่ซึยามะครับตอนนี้ นอกจากเขาบอกว่าน้องหน้าตาเหมือนรถเมล์แล้วนะครับเสียงเครื่องก็เหมือนรถเมล์ต่างหากเนาะ อันนี้คือที่เรานั่งมาเมื่อกี้ขบวนนี้เลย
เก็บภาพก่อนอำลาลงรถจาก Tsuyama นิดนึงนะครับ อ่าเขามีป้ายถ่ายรูปแล้วก็เดินไปถ่ายวิวเมืองนิดนึงนะครับ ก่อนเข้าสถานีมีรถจักรไอน้ำจอดอยู่ด้านหน้าคันหนึ่งนะครับคันนี้
คีฮะสี่สิบนะครับเดี๋ยวจะได้ไปบ้านเราเร็วๆนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือคีฮะสองคีฮะสี่เจ็ดครับต่างกันตรงที่สี่สิบมันขับได้สองฝั่ง ส่วนสี่เจ็ดมันขับได้ฝั่งเดียวนะฮะ แล้วก็ต้องเอาสองคันพ่วงท้ายกัน อันนี้คือสี่สิบ
อย่างที่บอกนะน้องคีฮะหนึ่งสองศูนย์นี่หน้าตาเหมือนรถเมล์รถเมล์นะน่ารักเชียววิ่งไปไหนมาไหนคันเดียวนะครับ อำลา Tsuyama แล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ด้วยภาพวิวขากลับแล้วกันนะครับ เป็นวิวเก็บตกอีกนิดนึง ก็คือขามาพี่หมีถ่ายมาอีกฟากหนึ่ง ขากลับก็เลยถ่ายอีกฝั่งหนึ่งของขบวน เลือกตรงที่เป็นวิวสวยๆนะครับ ในเส้นทางของ Tsuyama Line นั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพจ Railway Angel แล้วก็ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย